ใช้ไข่นวลขึ้นเรือบินไม่ได้อ๋อก็บอกแล้วห้ามนำของเหลวขึ้นเครื่อง เรือบินมาจอดวางยืนพัดเคยอยู่พัดไม่แข็งไงเรือบินไปก่อน บ้าจริงอะแล้ว อ๋อนี่นะ ดีแพ้ของเขาเรื่องแล้วเก่ง เราเป็นเนี่ยนี่แก้วมึงต้องมีตังค์สักพันล้านแสนล้านมึงทำไรแหละแก้วกูจะสร้างบ้านสักหลัง
ดีไอ้แก้วคนเราคิดจะสร้างหลักสร้างฐานสร้างบ้านนี่มันดี
ครับสร้างบ้านสักหลังผมในบ้านจะต้องมีภูเขา มีน้ำตก มีทะเล ก็เจอภูเก็ตจะ บ้านไว้แต่กินตีตรงสองจังหวัดอยู่นะ เปิดเจอกันในก้อยแก้ว จึงมึงอะทองทำมีตังเป็นพันล้านแสนล้านมึงทำเลอะ
กูไม่ทำเลยบ้านก็กูไม่ทำ
ไอ้เจ้าไม่ทำบ้าน
ไอ้ทำเลยบังกะโลตลอดเส้นทางเต็มไปหมดดีนอนตรงนี้ก็ได้ บังกะโลเต็มหมดก็ยังไง กูจะไม่สร้างบ้านกูจะซื้อรถคันละ15 ล้าน3 คัน
พาไปน้อย
ตุกยิง ผู้หญิงในตีก็ว่าช่วยกูไปหมดเลยไปถั่วเลยจีบหมดเลย ไอ้รถกูสติ๊กเกอร์ไม่ติดนะเว้ยกูติดใบพันรอบรถ
โอ้
นี่ไงกูไม่เกี่ยวเลย ไปถนนเส้นไหนถ้าเป็นลุ่มเป็นบ่อกูรวยโดยเรียนสิบ
รวย
รถ3 คันไว้ตุกผู้หญิงเตียวโดยเฉพาะ ไอ้คันแหลกันไว้ตุกตุ้งยางอนามัยกับไวอาก้าโดยเฉพาะ
โอ้
คันที่จ้องไก่หลวกพร้อมด้วยกากแว่ เป็นไว้สักคันนะตุกหม้อไปกันเพื่อที่เป็นเอดลง มันพูดไอ้ไรไม่ก้าวเรื่องพูดเป็นลังใจห้อย
ล่างช่างห้อนไม่ใช่ลังใจห้อย
มันน่าเกลียดไปหมดเลย แต่กูไม่ชอบเพราะไร รบกันจริงออกมากูไม่ชอบเลย ทำไรกับไอ้โต้นี่บัตรีตลอดแล้วโบไม่ใช่ฉลาดมึงอะไรโบ กูไม่ใช่โยแต่ภูเก็ตปากเหนือปากอีสานปากกลางกูไปหมดแล้วรบกันจริงออกมากูไม่ชอบเลย ทำไรกับไอ้โต้นี่บัตรีตลอดมึงอะไรโบ กูไม่ใช่โยแต่ภูเก็ตปากเหนือปากอีสานปากกลางกูไปหมดแล้ว มึงไม่เคยไปไหนเลยโยแต่ภูเก็ตกับพังงา อย่าแรงนะกูเคยไปอยู่ขอนแก่นตั้ง2 ปีนะเว้ย มึงเคยไปอยู่ขอนแก่น แต่มึงเคยไปเที่ยวจังหวัดเลยมา จังหวัดเลยกูไม่เคยไป ว่าใจไอ้ตองหน้าไม่เหมือนคนเลย มันตายองแล้ว เปรตคลั่งว่าฟ้าเนี่ย แต่งตายองมา
พี่ทองนี่เคยเป็นคนร่ำรวยไหมคะ
คือเคยรวยครับ
เลยคะ
ครับผม
แล้วพี่ทองเคยมีเมียไหม
เคยมีครับ
เมียพี่ทองเลยคะ
ครับอยู่พังงา
อ๋ออยู่พังงา
ครับอยู่พังงาครับ
อ๋อ อายุเท่าไหร่ได้คะ
ยังเด็กครับน้ำหนักตอนนั้น28 โล
เมียอายุ น้ำหนัก28 โล
ครับแต่ว่าไอ้นั้นเหลือจากรอยไปนั้นนะ128เลย
128 กิโล
ครับ
ทำไมไม่ออกกำลังกายอะคะ
ซื้อฮูลาฮูปมาเล่นแล้ว แต่พอใส่เข้าไปแล้วหมุนไม่ได้
ทำไมอะ
มันติดเลย
แล้วทำยังไงอะคะ
มันจะให้พี่เลื่อยออกให้ ไอ้ตากับพี่แลโทรทัศน์พลางเลื่อยฮูลาฮูปพลาง ดื้อขาดตายปนเนี่ย
เหรอคะ
ครับ ตอนแต่งงานกันวันแรกเลี้ยงอิชิตันเลยอะ
อิชิตัน
ครับ นี่ถ้าแต่งกับน้องก็พี่เลี้ยงอิชิตัน
แล้วเอามาจากไหนอะคะ
เนี่ยคนก็รับแจกคนละ 4 ขวด 4 ขวด ทั้งสนามนี่เห็นไหมกี่หมื่นขวด ต่อเดี๋ยวพอทำตายเลิกเราแจกให้คนตก ถึงคนวิ่งหมดเราเก็บ
เหรอคะ
ครับ
อิชิตันเขารวยนะ